เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับ กระผมนายมานะมาเสมอ ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OVEC Award ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอน วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ จากประสบการณ์การสอนวิชาคณิตศาสตร์ ได้วิเคราะห์นักเรียนพบว่ามีปัญหาเรื่องการคิดแก้โจทย์ปัญหา กระผมจึงมีแนวคิดการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดแก้โจทย์ปัญหาให้นักเรียน ซึ่งดำเนินการพัฒนาการแก้โจทย์ปัญหา ได้ศึกษางานวิจัยพบว่าแบบฝึกทักษะสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้นได้ กระผมจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาชุดฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เวทคณิต และแนวคิดตามขั้นตอนโพย่าในทุกระดับชั้น เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ ทบทวนความรู้ ผู้เรียนสามารถฝึกทักษะได้ตามความต้องการ กระผมได้ใช้แนวคิดการแก้โจทย์ปัญหา 4 ขั้นตอน เพราะเป็นขั้นตอนที่นักเรียนมีส่วนร่วมกับนักเรียนเอง และคุณครูมากขึ้น เป็นการกระตุ้นให้เกิดความวิเคราะห์โจทย์ปัญหาอย่างมีแบบแผนที่ชัดเจน ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้ กระผมจึงได้ขับเคลื่อนนวัตกรรม ชุดฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เวทคณิต และแนวคิดตามขั้นตอนโพย่าของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง มุ่งจัดการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้กำหนดกรอบแนวคิด และพัฒนานวัตกรรมไปสู่การจัดการเรียนรู้ที่ชัดเจน ตามกระบวนการมานะโมเดล M Management มีกระบวนการวางแผนอย่างเป็นระบบ เป็นขั้นวางแผน วิเคราะห์โครงสร้างของสาระการเรียนรู้พื้นฐาน จัดทำแผนการเรียนรู้ ศึกษารูปแบบจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อ เทคนิคการแก้ไขโจทย์ปัญหา ศึกษาการคิดเลขเร็วแบบอินเดีย A Active ตื่นตัวในการปฏิบัติเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เป็นขั้นปฏิบัติ จัดทำชุดฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เวทคณิต และแนวคิดตามขั้นตอนโพย่านำชุดฝึกที่ได้มาใช้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง N New Technology ศึกษาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนอยู่เสมอ เป็นขั้นสังเกตหาเทคโนโลยีในการเรียนรู้ใหม่ๆ สังเกตและสอบถามพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ที่แสดงออกด้านการสื่อสาร การมีส่วนร่วมขณะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทักษะการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆ A Amin มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อนำมาพัฒนาให้ดีอยู่เสมอ เป็นขั้นสะท้อนผลการปฏิบัติได้ดำเนินการทบทวนและประเมินผล พร้อมทั้งตรวจสอบปัญหาอุปสรรคที่ได้จากข้อมูลในการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการสังเกต การสอบถาม และการตรวจงานเพื่อนำข้อมูลมาปรับให้เหมาะสมกับนักเรียนต่อไปกระผมขอนำเสนอตัวอย่าง การจัดการเรียนรู้ที่ประสบผลสำเร็จของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/4 จำนวนนักเรียน 30 คน สร้างความรู้ความเข้าใจ มีทักษะกระบวนการคิดที่ดี และสามารถเชื่อมโยงความรู้มาใช้ในการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่กำหนด และสามารถใช้เหตุผล พบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนของนักเรียนหลังเรียน สูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 ซึ่งเป็นไปตามสมมุติฐานที่ตั้งไว้ นอกจากนี้สามารถต่อยอดทักษะการคิดของนักเรียน จนสามารถเข้าร่วมแข่งขันได้รับรางวัลระดับชาติในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 68 คือชนะเลิศเหรียญทอง โครงงานคณิตศาสตร์ประเภทนำไปใช้ เหรียญเงินการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ AMAT เหรียญเงินโปรแกรม GSP เป็นต้น ครั้งที่ 69 ชนะเลิศเหรียญทอง โครงงานคณิตศาสตร์ประเภททฤษฎี นักเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันคิดเลขเร็วระดับชาติ ปี 2565 นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานระดับประเทศจากสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วยังส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อตัวกับผมเองด้วยครับ คือได้รับคัดเลือกเป็นผู้มีผลการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice โครงการวิจัยและการพัฒนาการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลเสนอผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างในโครงการติดตามการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจากที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3 ได้มอบหมายให้เป็นครูแกนนำเพื่อจัดทำหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 และขับเคลื่อนนโยบายการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ของเขตพื้นที่ จึงทำให้กระผมได้รับเชิญจากสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาให้ร่วมเป็นวิทยากรระดับชาติในการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำคู่มือคิดเลขเร็วแบบอินเดียเวทคณิตและอัดวิดีโอการเรียนการสอนคิดเลขเร็วแบบอินเดียเวทคณิตเพื่อจัดพิมพ์และทำวิดีโอแจกให้กับทุกโรงเรียนในสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ที่สนใจ เป็นวิทยากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 ในการสอนคิดเลขเร็วแบบอินเดียเวทคณิตสำหรับครูมัธยมศึกษา และกระผมได้นำนวัตกรรมนี้ไปเผยแพร่ในการจัดทำเผยแพร่นวัตกรรมสร้างสรรค์คณิตศาสตร์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
จะเห็นได้ว่านวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่สามารถจัดการเรียนการสอนได้ทุกคน มีขั้นตอนกระบวนการเป็นแบบแผน สามารถปรับใช้ทุกบริบทของโรงเรียนทุกชั้น ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการเรียนการสอนแบบ Active Teacher ที่กับผมได้ทำการเรียนการสอนมา และจะทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ ขอบคุณครับ